ยังอยู่ที่ในพื้นที่ภาคใต้ค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันเข้าท่วมชุมชนและบ้านเรือนของประชาชนที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะคะ ก็ทำให้ชาวบ้านและทหารนั้นต้องขนของหนีน้ำกันกลางดึกทีเดียวค่ะ โดยปัจจัยที่ทำให้น้ำท่วมครั้งนี้ก็คาดว่ามาจากฝนที่ตกติดต่อกันหลายชั่วโมง เมื่อช่วงเย็นของวานนี้ ซึ่งก็ทำให้น้ำระบายไม่ทันค่ะ ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าต้องช่วยกันขนเครื่องใช้ไฟฟ้าและทรัพย์สินมีค่าขึ้นไว้ที่สูงหลังเกิดน้ำท่วมฉับพลันในชุมชนบ้านแกลังอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้บ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ลุ่มถูกน้ำท่วมและมีบ้านบางหลังซึ่งเจ้าของเคลื่อนย้ายทรัพย์สินไม่ทันถูกน้ำท่วมได้รับความเสียหายโดยบางคนก็ต้องไปอาศัยที่อื่นนอนชั่วคราวค่ะ ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมชุมชนครั้งนี้คาดว่าเกิดจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายชั่วโมงเมื่อช่วงเย็นวานนี้อาจจะทำให้ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาสะสมนั้นระบายไม่ทันทำให้เกิดน้ำท่วมขังเข้าท่วมชุมชน แม้ว่าขณะนี้ปริมาณน้ำได้ลดลงแล้วนะคะหากวันนี้ฝนตกลงมาซ้ำอีกก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้อีกระลอก ขณะนี้ชาวบ้านบางคนก็เลยยังไม่เคลื่อนย้ายทรัพย์สินลงมาจากที่สูงค่ะเพราะว่าไม่มั่นใจในสถานการณ์เนื่องจากว่าท้องฟ้ายังคงมีเมฆปกคลุมอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ